เยโด อ่า โอเคครับผม ตื้อ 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 โอเคครับผม โย่ ผม Gin นะครับผม ก็ยินดีต้อนรับสู่เกมในตำนาน เกมในตำนานคือรายการที่เอาเกมเก่านะผมที่เป็นตำนานเนี่ยมาเล่นกันนะครับผม ซึ่งเกมในตำนานวันนี้ก็คือเป็นเกม Star Wars สอง นะครับผม The อะไรสักอย่างนะครับผม ก็อยู่ในภาคของ Game Boy Advance นะ ก็นะครับ ก็ก่อนที่เราจะเล่นเกมเนี่ยเราผมขอขอบคุณแฟนอาร์ตจากคุณที่ชื่อว่าแฟบไงผู้แดกแมวด้วยนะครับผม ที่ส่งมาให้ใน Facebook นะครับผมก็สวยงามมากเลยนะครับผมขอบคุณมากนะ ส่วนคนที่วาดแฟนอาร์ตเป็นนะผมก็อย่าลืมวาดแล้วมาส่งในที่ในวาดแล้วก็มาโพสต์ใน Facebook Fanpage Gin Review Game Tv นะครับผมแฟนเพจนะ เออผมก็จะมาลงในเกมในตำนานกับผมขอมารีวิวให้นะครับผม ก็ขอขอบคุณมากเลยนะที่วาดแฟนอาร์ตสวยๆให้นะครับผม โอเค เราก็มาเริ่มเล่นกันเลยครับผม อ่า Select ครับผม New Game ครับผม อ่า แรกแหละ คือผมไปลองระบบนิดหน่อยนะฮะ แฮม อ่าครับผม นี่คือเจ้าหญิงเลอานะฮะ ผมก็ดูสตาร์วอร์มานิดหนึ่งนะฮะ คือแบบกราฟิกสวยมากนะครับผม อ่า เริ่ม mission นะครับผม โอเค นี่คือยิงนะฮะ แล้วก็นี่คือกระโดด เกเก็บ นี่ครับผม กราฟิกสวยมากนะ ถึงจะเป็นเกมเก่าก็เถอะนะครับผม แต่ว่ากราฟิกนี่คือแบบเหมือน LeGo จริงๆเลยอ่ะ เออดูดิ โอเคปะ เริ่ม mission กันเลยครับผม เกม story mode ครับผม ก็ผมจะเล่นให้ดูแป๊บนึงนะฮะ ที่เหลือก็ไปเล่นเอาเองครับผม ที่เหลือเกมกับตัวเกมกับตัว ROM เนี่ยจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะฮะ ก็โหลดกันได้นะครับผม อ่า Darth Vader ครับผม Darth Vader มานะ โอ้ชิบหายแล้ว Darth Vader มา มันมาทำไมอ่ะ อ๋อพวกเราตึงกำลังไว้ ว้า โอ้ยเฮีย อะไรครับ จะไฟจะไฟ อะไรครับ ตายเรียบ เอ้ย โอเค อ่ะ เข้าครับผม ยิงไป พวกเราติดกำลังเอาไว้ เก็บ อ้อ เกมนี้ก็มีชิ้นส่วนให้เก็บเหมือนกันนะฮะ ก็ลองหาหาดูนะครับผม อุ้ย โอ้โห เกินใหม่วะ โอ้ จะตาย อ๋อ เกมนี้ก็สามารถต่อ LeGo ได้นะครับผม รอแป๊บ อ่า ครับผม โอเค เป็นครับผม กดตัว R นะครับผม เพื่อต่อ LeGo นะฮะ อ่า ต้นนี้ต้องใช้ อาร์ ทู มิว ทู นะครับผมในการเปิดนะฮะ โอเค มาเลย โอ้ ข้าคือสตาร์วอร์ ข้าเป็นศิษย์เจไดนะเว้ย ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นแค่ทหารธรรมดานะครับผม ไปไกลทีเนาะ ไปไกล พี่มาแล้ว อย่าตายนะเว้ยเฮ้ย เก็บ อ๋อ เก็บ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  พ่อลบไป ประกอบ ทีนี้ต้องใช้ เอ่อ ไอ้นั่นนะครับผม เอ่อ อะไรวะลืม เฮ้ย ห้องเหรอ ห้องตรงนี้เปิดว่ะ ไปดิ ลบไป ลบไปเลย ไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนอ่ะ ลบไป อาทูมีทู เอ้ย เดี๋ยวจะไปไหน อ๋อ นี่ก็จะมาสอนเรานะครับผม อ๋อ ยิงเพื่อเปิดได้นะครับผม ปับ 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 โอเค เราก็สามารถเปลี่ยนตัวได้นะครับผม โดยกด โดยการกดไอ้นั่นน่ะ ข้างๆกับ ข้างๆกับสตาร์ทนะครับผม อ่า ข้างๆกับสตาร์ทอ่ะ ที่มันเป็นปุ่มข้างๆกับสตาร์ทนะฮะ โอเค อย่ายุ่งกับผม โอเค ด้านล่าง ลบไป เก็บ เยี่ยม ประกอบครับผม อ่า นี่ต้องใช้ไอ้นี่ในการเปิดนะครับผม ก็ เปิดไป อ่า เจ้าหญิงเลอาก็ออกมาได้นะครับผม มา หวังว่ามันคงจะวาร์ปมานะ อ่า เจ้าหญิงเลอาครับผม ก็ทหาร อ๋อ มาบอกเรื่องดาร์คเวเดอร์นะครับผม อ่า ตามไป โอเค ตามเจ้าหญิงเลอาไปครับผม ลบไป ลบไป เก็บ อย่ามายุ่งกับผม อะไรครับ อย่ามายุ่งครับผม ผม ผมนี่เป็นแบบทหารเอกของ กองกระพัน เอ้ย แบบ เป็นทหารของเลอานะครับผม เจ้าหญิงเลอานะ เอ้ย ไม่ใช่ปะวะ ใช่ปะวะ เจ้าหญิงเลอาใช่ปะวะ น่าจะใช่นะครับผม ไม่ได้ แบบ ไม่ได้ดูสตาร์วอร์นานอ่ะ อ่าฮะ พวก โอเคปะ โอเค ต้องใช้นี่ในการเปิดนะครับผม โอเค โอเค ตาม ตามเจ้าหญิงเลอาไปครับผม หลบไป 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 ผมไม่มีเวลาเล่นด้วยนะครับ โอ้ ต้องใช้คนอื่นในการเปิดนะครับผม ต้องใช้ฮานโซโลหรือเปล่า น่าจะใช่ฮานโซโลนะฮะ อาทูมิวทูครับผม อ่า มาดูว่าผมว่า เอ้ย พ่อ นั่นมันอะไรกันเนาะ เฮ้อ ตกใจอะไรครับผม อ้าว เลอาไปเลย ตึ๊ด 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 โห เก็บครับผม ของดีมีคุณค่านะฮะ ตังครับผม เกมนี้ก็เหมือนกับ LeGo ใน พี เอส สอง นะครับผม แบบหนุกกว่าเยอะเลยบอกตรง อาทูครับผม ตามอาทูมิทูไปนะ ทำไมอาทูมิทูมันเข้าไปได้วะ โอเค เปิด โห เหลือแต่ขาน่ะ เอา เอา อาทูมิทูตามมาเฉยนะฮะ อ๋อ นี่เรา เออตาย โอเค สงสัยเหมือนเรา เราต้องไปประตูแรกนะครับผม เราต้องไปประตูที่แบบต้องใช้ อาร์ ทู มี ทู เปิดอะ อย่ามายุ่งกับผม ตรงไหนวะ เอาไปไม่ได้นะฮะ โอเคครับผมว่าเราพอก่อนก่อนก่อนแค่นี้ดีกว่านะฮะ ที่เหลือก็ไปเล่นเขาเองนะครับผม นะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือถ้ามันไส้ก็ดูคอมเมนต์ด้วยนะครับ โอเค บายจ้า ขอให้พลังจงสถิตต่อเจ้าครับผม เอ้ย ขอให้พลังสถิตอยู่กับเจ้านะครับผม บาย หมุนอยู่สปินมีโอเคครับผม บาย อ่า ถ้าชอบในผลงานของช่อง Gin Review Game Tv เนี่ย ก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์ แชร์กันด้วยนะครับผม อ่า บายจ้า
Amazing.